สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับและรวมไปถึงแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านวันที่ผมจัดทำคลิปนี้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีที่ผ่านมานี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะเจอปัญหากันมาต่างๆนานามากมายนะครับวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่กันก่อนเลยนะครับแล้วก็ในวันนี้จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะมาบอกให้กับท่านผู้ชมนะครับนั่นก็คือเรื่องของวันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมท่านเตรียมตัวรับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลกันได้เลยนะครับ ในปีหกสามเนี่ยทางภาครัฐบาลก็ได้จัดทำโครงการต่างๆนานามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาวไร่ชาวนาแล้วปีหกสามเนี้ยหลายๆท่านก็คงจะลืมกันไม่ได้ใช่ไหมครับว่าปีนี้เป็นปีที่หลายๆท่านเลยนะครับผมประสบปัญหาต่างๆนานามากมายอันเนื่องมาจากพิษของ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมซึ่งผมก็ได้รับ ผลกระทบเช่นเดียวกันเหมือนกับทุกท่านนั่นแหละครับทางภาครัฐนะครับผมในปีหกสามก็มีโครงการต่างๆที่ผมได้บอกไปนะครับผมตั้งแต่ข้างต้นนะครับและวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่เนี่ย ทางภาครัฐบาลนะครับก็ได้เล็งเห็นว่า ในช่วงนี้ก็ยังจะเกิด โรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมในระลอกที่สองทางภาครัฐก็ได้มีนโยบายเพิ่มเติมกันออกมาอีกว่าจะให้ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลเพิ่มนะครับคนละห้าร้อยบาทผ่านกลุ่มนี้นะครับเพิ่มท่านละห้าร้อยบาทส่วนจะเป็นกลุ่มไหนก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามช่องกดรูปกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารดีๆและมีประโยชน์นะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตามที่ผมได้แจ้ง ในรูปภาพตามคลิปนี้นะครับว่าท่านจะได้รับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลคนละห้าร้อยบาทจากกลุ่มนี้กลุ่มที่ผมจะบอกนะครับนั่นก็คือสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมขอย้ำอย่างนี้ก่อนเลยนะครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นไปท่านจะได้รับเฉพาะวันที่หนึ่งเท่านั้นนะครับคนละห้าร้อยบาท สำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จำนวนประมาณสิบสี่ล้านคนหรือสิบสี่ล้านรายจะได้ทุกคน เงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นย้ำนะครับเงินห้าร้อยบาทที่จะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกห้าร้อยบาทนั้น ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้สามารถนำไปรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเคยได้คนละสองร้อยหรือสามร้อยบาทมาแล้วนะครับภายในบัตรเดือนมกราคมปีหกสี่สำหรับท่านที่ได้สองร้อยมาก่อนหน้านี้ท่านจะได้เพิ่มเป็นเดือนละ อ่ะสองร้อยบวกห้าร้อยเป็นเจ็ดร้อยและสำหรับท่านที่ได้สามร้อยบาทมาก่อนหน้านี้ ท่านจะได้เพิ่มอีกห้าร้อยบาทรวมเป็นแปดร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สามารถรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ทุกร้านค้านะครับและนี่ก็เป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลที่ ท่านจะได้รับ คนละห้าร้อยบาทจำนวนประมาณ สิบสี่ ล้านคน จากกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและต่อไปนะครับจะเป็นกลุ่มที่สองสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลอีกคนละห้าร้อยบาทผ่านโครงการนี้นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับเป็นกลุ่มที่สองนะครับนั่นก็คือ โครงการคนละครึ่งเฟสสองนั่นเองนะครับสำหรับกลุ่มที่จะได้รับคนละห้าร้อยบาทนั้นจะเป็นผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสหนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งในเฟสหนึ่งแล้วนะครับสำหรับท่านที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งผมจะขอพูดทีละส่วนทีละส่วนทีละขั้นตอนนะครับท่านจะได้ไม่งงสำหรับผู้ที่เคยลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งและใช้เงินหมดแล้วผมย้ำก่อนนะครับใช้เงินหมดแล้วก่อนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ให้ท่านเข้าไปกดรับเงินคนละห้าร้อยบาทนี้ เพื่อไปใช้จ่ายซื้อสินค้าตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับแต่อันดับแรกท่านจะต้องเข้าไปกดรับเงินห้าร้อยบาทนี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับตรงหน้าที่ท่านเคยเข้าไปใช้จ่ายปกตินะครับผมมันจะมีคำว่าจ่ายเงินหรือใช้สิทธิ์อะไรประมาณนั้นให้ท่านกดเข้าไปตรงในแอปเป๋าตังนะครับผม เหมือนกับตอนที่ท่านเคยไปซื้อสินค้านั่นแหละครับพอท่านกดตรงคำว่าจ่ายเงินหรือใช้สิทธิ์ ทางระบบของแอปพลิเคชันเป๋าตังจะขึ้นว่า ให้ท่านเขาจะแจ้งเตือนเลยนะครับผมให้ท่านกดรับสิทธิ์ต่อในเฟสที่สองเพื่อรับ คนละห้าร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้ถ้าท่านเข้าไปกดนะครับเงินห้าร้อยบาท ก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับเงินห้าร้อยบาทนี้จะเข้าวันที่หนึ่งพร้อมกับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเข้าไปกดกันก่อนได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมวันที่หนึ่งท่านก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ทั้งสองโครงการนะก็คือผู้มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไปใช้สิทธิ์ได้เลยก่อนหน้านี้ท่านเคยได้สองร้อยก็จะเพิ่มให้อีกห้าร้อยรวมเป็นเจ็ดร้อย ก่อนหน้านี้ท่านเคยได้สามร้อย อ่าเพิ่มให้อีกห้าร้อยก็รวมเป็นแปดร้อยสามารถไปรูดซื้อสินค้าผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยในส่วนของผู้ที่สมัครโครงการคนละครึ่ง และมีแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับผมในเฟสที่หนึ่งย้ำก่อนนะครับในเฟสที่หนึ่งท่านก็จะได้เพิ่มอีกห้าร้อย ไว้ ซื้อสินค้านะครับ ผ่านโครงการคนละครึ่งตามที่ท่านเคยได้รับสิทธิ์นั่นแหละครับผม และสำหรับท่านที่ยังใช้เงินไม่หมดนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่ง ไม่ต้องกังวลไปนะครับถึงท่านจะใช้เงินโครงการคนละครึ่งในเฟสที่หนึ่งยังไม่หมด ท่านก็สามารถกดรับสิทธิ์รับเงินห้าร้อยบาทนี้ได้เช่นเดียวกันสามารถใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหกสี่นะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดในวันนี้นะครับผมสำหรับทุกท่านที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล คนละห้าร้อยบาทในวันที่หนึ่งมกราคมปีหกสี่นะครับตามสองกลุ่มนี้ที่ผมได้แจ้งไว้นั่นก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรืออีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มผู้ลงทะเบียนคนละครึ่งนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็ อยากจะมาอวยพรปีใหม่ให้ท่านนะครับก็คือขอให้ทุกท่านนะครับผ่านพ้นจาก เขาเรียกอะไรอะสิ่งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ดีต่างๆนะครับโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยอย่าได้เจออย่าได้เจอกันอีกเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขนะครับผมแล้วก็ ให้รวยๆทุกท่านนะครับรับวันที่หนึ่งปี หกสี่นะครับผมกันทุกคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ในนามช่อง IT มีสาระก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาด้วยดีนะครับผมแล้วก็เป็นแฟนๆกันมาด้วยดีประมาณ สองสาม ปีที่ผมได้ทำคลิปออกมาท่านก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กัน ทุกท่านนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่างไรแล้วอย่าลืมนะครับเข้าไปรับสิทธิ์ตามที่ผมได้แจ้งไว้ในคลิปสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ